ส่วนเรื่องของฟุตบอลทีมชาติแต่อันนี้เป็นเรื่องของนักฟุตบอลบ้าง
อืม
<laughs> คือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมมันเป็นประเด็นขึ้นมาเรื่องของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนะคะ
โดนโห่
โดนแฟนบอลอังกฤษโห่
แฟนบอลอังกฤษเนี่ยก็เอาใจยากมากนี่กัปตันทีมก็โห่
งงเหมือนกันเพราะว่าคือประเด็นคือโดนโห่เพราะอะไรรู้ป่ะตอนแรกคิดว่าเอ้ยโห่เพราะเล่นไม่ดีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ค่ะโดนโห่เพราะว่าเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยย้ายไปร่วมทีม
อ้อ ครับ
ไปเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบีย
ชาซาอุ
คือเหมือนอันนี้ประเด็นมันเป็นประเด็นอ่อนไหวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละ ว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เขา เหมือนกับร่วมรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมทางเพศอะ
ครับ
เนาะใช่ไหม แล้วทีเนี้ยความหลากหลายทางเพศความเท่าเทียมอะไรแต่คือการในซาอุดิอาระเบียก็คือด้วยวัฒนธรรมประเพณี
กฎหมาย
กฎหมายต่างๆมันก็มีประเด็นนี้อยู่นี่คือเป็นหนึ่งในประเด็นนะกับอีกอันนึงที่เขาโห่ใส่ก็เหมือนกับว่าย้ายไปอ่ะ
อืม
เป็นแบบไปเอาเงินอ่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็งงเหมือนกันว่ามันก็ไม่ใช่จอร์แดน เฮนเดอร์สันคนเดียวที่ทำ
มันมีข้อนึงด้วยเนี่ยที่ไปถ่ายโปสเตอร์รณรงค์ให้ซาอุเป็นเจ้าภาพบอลโลก 3-4
ใช่ ใช่
แต่มันเอ้า
ก็หน้าที่เขา
ก็คนไปอยู่ประเทศตรงนั้นแล้วมันก็ต้องทำว่ะ
หน้าที่เขาอ่ะนะคือเขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์นะบอกเป็นเรื่องไม่ดีเลยที่โดนแฟนบอลฝั่งตัวเองโห่ใส่เพราะว่า
เออ
ย้ายไปเล่นที่ลีกของซาอุดิอาระเบียนะคะส่วนตัวเคยพูดแล้วว่าเหตุผลที่ย้ายไปเล่นที่นั่นคืออะไร
เออ ครับ
ซึ่งเขาเคยพูดแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับพอมันมีดีลนี้เข้ามาเนี่ย ทางสโมสรก็ไม่ได้เหมือนมีทีท่าจะรั้งไว้ตอนนั้นที่เขาให้สัมภาษณ์นะ
อืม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  อืม
คือคล็อปก็ไม่ได้พูดว่าอยากให้คือก็เหมือนแบบก็แล้วแต่อยู่ตัดสินใจเลยแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็อาจจะไม่ได้มี
ครับ ไม่ได้ล้างจริงจังอ่ะ
การลงเล่นได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปนะคะซึ่งอันนี้คือตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นเขาก็เลยบอกว่าเหตุผลเขาก็แจ้งไปแล้วซึ่งถ้าคนจะเชื่อหรือไม่เนี่ยมันก็อยู่ที่คนฟังแล้วล่ะแต่แน่นอนว่าเขาผิดหวังกับการที่แฟนบอลมาโห่ใส่แต่แน่นอนจะไม่ทำให้สิ่งที่ตัวเองทำอยู่เปลี่ยนไปก็จะยังทุ่มเทให้กับทีมชาติอังกฤษ
อืม ครับ อื ม อืม อืม
ให้ประสบความสำเร็จต่อไปเหมือนเดิม
เสาเกตก็เข้าข้างมากบอกโอ้โหนี่นักฟุตบอลรับใช้ชาติจะร้อยกว่าจะร้อยแมตช์อยู่แล้ว70กว่าแมตช์มั้ง
ใช่
แล้วคุณไปโห่เขาเป็นหนึ่งใน
อืม
professional แล้วก็ ช่วยดูแลจูดเบลลิงแฮม เป็นสิ่งที่ประหลาดมาก
ใช่
จริงๆเซาเกตก็ถือว่าเป็นคนกลางปีกช่วยนักเตะตั้งแต่ยุคของแม็กควายนะ
ใช่ใช่ก็คือข้อดีของเซาเกตคือเนี่ยว่าเขาก็ปกป้องนักเตะเนาะ
ที่โดนด่าโดนอะไร เออ
จริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าก็
แต่นี่คือออกตัวชัดไง
ใช่
แต่มันอันนี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างงงนะบางทีแฟนบอลอังกฤษมันก็แบบน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะไม่ฟังอะไรฮะอ๋อย้ายไปแล้วอ๋อหิวเงิน
เออ
ก็ด่าอะไรโอ้โหนี่ขนาดซ้อมจริงๆไม่เข้าเลย
แต่อันเนี้ยคุณผู้ชมนี่นะเคยได้ยินว่าสรุปแล้วเฮนโดไม่ได้เงินเยอะเลยนะ
อ๋อเหรอเห็นที่บอกไม่น่าได้เกิน 700,000 ฮะ
ในลีกซาอุ เยอะโอเคเยอะแต่ว่าไม่ได้แบบ ตอนแรกมันมีข่าวแบบหูย600,000 800,000อะไรเงี้ย
อ่า
คือล่าสุดที่ได้ยินมาไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายอาจจะไปเพราะว่า แต่มันก็มีกระแสเหมือนกัน
อืม
ว่าไปแล้วไม่มีความสุข
อืม
ไปแล้วรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ โอ้
ก็มีเหมือนกัน
วันนี้ไม่รู้เลยอ่ะเพราะจริงไหมฮะ
อันนั้นแต่มันเป็นข่าวแบบข่าวลืออะไรอย่างงี้นะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดจริง
แน่ๆรีบเปลี่ยนเสียงเลยตอนแรกมั่นใจ
ไม่จริงๆจริงๆอะไรที่มัน official แบบเป็นแบบ
ไม่มีหรอก
สัมภาษณ์เราก็ต้องบอกอะไรที่มันเป็น ข่าวที่
ไม่มีหรอกสมัยนี้ official อ่ะให้รู้กันเอง
<laughs> แต่เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยได้ยินจากปากนักเตะไม่เคยพูดไง
อุ้ยสมัยนี้แล้วไม่มีใครรอ
ถูกไหม
OWFI แล้ว
แต่ก็เข้าใจได้นะเพราะคิดดูดิเขาเล่นฟุตบอลอยู่ใน ลีก
ลีกสูงสุดไง
พรีเมียร์ลีกอะกับทีมแบบลิเวอร์พูลเนอะปะพอย้ายไปซาอุดิอาระเบียแล้ว
ความมุ่งมั่นเข้มข้นคนละเรื่อง
ความเข้มข้นมันคนละเรื่องความแบบอะไรหลายๆอย่าง
นักบอลตามก็ไม่ทันต้องใช้เวลาแต่ลีกซาอุมี potential ไงสัก 3 ปีมันก็น่าจะพอไหวแล้วแหละ
อ่ะ ใช่ ใช่ก็คือถือว่าพวกเขาก็เป็นรุ่น
ซื้อเยอะขนาดนั้น
บุกเบิกไป